สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเวลาเราเปิดโปรแกรมไม่ได้นะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมามันจะมี Error code นะครับ 0xc0000135 นะครับ วิธีการแก้โปรแกรมแก้ปัญหาก็คือให้เราโปรแกรม ลงโปรแกรม .NET Framework 3.5 นะครับ ลงเครื่องของเรานะครับ นะผมจะพามาดูตัวอย่างนะครับ โปรแกรมที่มีปัญหานะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ Toolbox Universal นะครับ เมื่อผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างในนี้ครับ The Application Failed ครับ ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นโค้ดตรงนี้ 0xc0000135 นะครับ ทำให้เราเปิดโปรแกรมไม่ได้นะครับ อาการนี้เกิดจาก โปรแกรมที่เขาเขียนมานะครับ มัน เขียนมาจาก .NET Framework นะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องของเราไม่มี .NET Framework นะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดมาลงนะครับ ให้เราไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Microsoft .NET Framework 3.5 Service Pack 1 Full Package นะครับ เมื่อพิมพ์แล้วนะครับ เราก็จะมาเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกอันแรกนะครับ ตรงนี้ เมื่อเราคลิกไปแล้วนะครับ มันก็จะมี หน้าถัดมานะครับ เป็นเว็บ Microsoft นะครับสำหรับดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ให้เราคลิกปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกไปนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ .NET FX 35 นะครับ ให้เราทำการเปิดมันขึ้นมานะครับ เพื่อติดตั้งลงเครื่องของเรานะครับ ต้องการเรียกใช้แฟ้มนี้หรือไม่นะครับกดเรียกใช้ไปนะครับ โปรแกรมก็จะทำการแตกไฟล์ไปยังตำแหน่ง ที่ต้องการนะครับ มันจะรวบรวมไฟล์นะครับ เพื่อเอามาติดตั้งนะครับ เราก็รอนะครับ จนกว่า มันจะโหลดเสร็จนะครับ จะมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ Welcome to Setup นะครับ Microsoft .NET Framework 3.5 Service Pack 1 Setup นะครับ ให้เราคลิกไปที่ I have read exit นะครับ License Agreement ตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิก Install นะครับ เพื่อทำการติดตั้งลงเครื่องของเรานะครับ จากนี้ก็ให้เรารอนะครับ หลังจากนั้นก็มันจะขึ้นว่า Setup Complete นะครับ เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรม .NET Framework นะครับ 3.5 นะครับ กด Exit ไปนะครับ เพื่อทำการออกจากการติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วทีนี้เรามาลองเปิดดูโปรแกรมที่เรา เปิดไม่ได้เมื่อกี้นะครับ มาแล้วนะครับ โปรแกรมที่เราเปิดมาเมื่อกี้เปิดไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ ชื่อโปรแกรมว่า Toolbox Universal นะครับ ทีนี้เราก็เปิดได้แล้วนะครับ เราก็จะหมดปัญหา Error ตัวนี้นะครับ 0xc0000135 นะครับ แล้วก็โปรแกรมของเราก็จะทำงานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะสามารถเปิดใช้งานโปรแกรมได้แล้ว ปิดเปิดขึ้นมาใหม่ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมค้นหา CD Key นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้ Error นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ